ตะลุยกิน2ร้านเด็ดย่านนครเขื่อนขันธ์
พรรคยาจกวันนี้อยู่ที่บางกระเจ้านะครับ มี 2 ร้านเด็ดที่รุ่นพี่แนะนำมา จะเด็ดขนาดไหนไปประลองกันเลยดีกว่า
ริมถนนซอยเพชรหึง 20/1 มีร้านเด็ดที่ล่ำลือกัน ชื่อร้านข้าวหมกไก่บังมัดร้านบ้านๆสไตล์ชิวๆเปิด7โมง8โมงของบางอย่างหมดแล้ว วันนี้มาลองข้าวหมกไก่ทอดหน้าตาดูดีสีสันสดใสสีเหลืองอำไพข้าวร่วนเรียงเม็ดทองอร่าม
กลิ่นเคลือบบางๆด้วยเครื่องเทศ
เข้าคู่กับไก่ทอดหนังกรอบเนื้อนุ่มท็อปปิ้งด้วยหอมเจียวกรอบ กินก่อนไม่รอแล้วนะ หอมเครื่องเทศอ่อนๆจากข้าวหมกครับ และน้ำจิ้มที่กินคู่กับข้าวก็จะเป็นสไตล์หวานๆลงตัวเข้าคู่กับไก่กรอบ และหอมเจียวซึ่งออกรสเค็มครับ ถ้าอยากให้โล่งคอให้สั่งน้ำซุปเพิ่ม ซุปไก่เปรี้ยวเผ็ดลงตัวกับข้าวหมกเลย หมกไก่บังมัดสมคำร่ำลือต้องมาลองนะครับทุกคน ราคาแบบนี้อร่อยเกินเบอร์ ร้านเปิดแค่4วันนะครับพฤหัสถึงวันอาทิตย์เอง ข้ามถนนมาไปร้านต่อไป ร้านอยู่ในซอยเพชรหึง 23 เข้าซอยมาประมาณ 300 เมตร กลิ่นหอมซุปลอยหึงซอย ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อ บรรยากาศบ้านสวนนั่งสบาย ดูโอพิมพ์นิยม เกาเหลารวมหมูตุ๋นชามนี้ 60 บาท มีอะไรบ้างอะลูกชิ้นหมูเช็ค ตับเช็ค หมูชิ้นเช็ค หมูตุ๋นเช็ค หมูนุ่มเช็ค เอ็นแก้วเช็ค คู่ขวัญเกาเหลาของเราคือบะหมี่เหลืองโปะหอมเจียวสไตล์นี้ของโปรด กระบวนท่ามังกรกินหมี่ หอมกระเทียมเจียวอ่ะ ไหนลองซุปซิอู้เข้มข้นนะครับเนี่ย ร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวปลื้ม ราคาเป็นมิตรสบายกระเป๋า วัตถุดิบดีของโคตรคุ้ม หยุดทุกวันศุกร์นะจ๊ะ บอกเลยสองร้านนี้ขอคารวะ
สำหรับใครที่จะเดินทางมา2ร้านนี้ก็ศึกษาวันหยุดสักนิดหนึ่งนะครับ ฝากติดตามพรรคยาจกไว้ด้วยว่าครั้งหน้าจะพาไปอร่อยร้านไหน